ครับ นี่ไงเอาก็ดู
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
เจ้า นะคะ หยิบงานออกมาวางไว้ตรงนี้ลูกหยิบงานออกมาวางไว้หมดก่อน
เอาด้วย
ไปดึงลงมาลูกไปดึงลงมาเลยลูก
ดื่มนมใช่ไหมคะให้คุณครูช่วยทำให้
หมดแล้ว
แต่เพื่อนนั่งโต๊ะนี้ลูกอันนั้นของน้อง
การ
ขึ้นโต๊ะ รอแป๊บนึงนะ นะ อ่ะน้องกินน้ำยังลูก น้ำนะคะ น้ำด้วย ดื่มนมแล้ว
ดื่มนมครับโอเค
กินแล้ว
โอ้โห
ดื่มนมครับดื่มนม
น้องพาย
ดื่มนม
หมดแล้ว ชูเช็ดนะคะ
ไปกดนะ ล้างให้ใหม่แล้ว
โอ้โห
สงสัย สงสัยว่า
เก็บไว้ เก็บไว้แล้ว
โอ้โห มีเก็บไว้ด้วย เก่งมาก โอ้เก็บเก้าอี้ด้วยโอ้โหเก็บสุดยอด <laughs> แล้วยังไงต่อลูกกินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมกินน้ำยัง
หิว
หิวกินน้ำหรือยังคะ ในแก้วของน้องพายรู้ไหมนี่ไงแก้วของหนูเนี่ยพายอ้าว
พอพัก
พาวพักถูกต้องค่ะ เอาใหม่นั้นยังไม่เข้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปิดอย่างนี้ โอ้โห เก่งมาก เอาอีกไหมคะ เอาน้ำอีกไหมอ่ะเปิดใหม่ เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
หิว
อ่ะเอาเปิดน้ำเอาแก้วมาลองแก้วมาลอง อ่ะหนูแก้วมาลองใหม่ลูกนี่แก้วมาลองตรงนี้
ไม่หิว
พอแล้วเหรอคะ เอาอีกไหม เอาน้ำอีกไหม หิวเอาน้ำอีกอ่ะแม่เปิดให้ อ่ะเอาค่ะ ค่อยๆช้าๆค่ะลูกช้าๆช้าๆนะ อืม ใช่ช้าๆลูกช้าๆ อ้าว ไป